อ่ากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะอืม
ใช่แล้วนะคะกับช่วงอย่างนี้นะคะหวานๆกับใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แบบนี้
ใช่แล้ว
เราสามคนวันนี้นะคะจะมาช่วยกันทำแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตในแบบ
เพื่อให้เพราะจริงๆเดี๋ยวนี้เขาฮิตอะไรที่ทำเองเนาะ
เออใช
ใช
เออพวกวาเลน่ไทน์คือไม่ซื้อสำเร็จ
่ จากใจไง
เออ
แต่กินไม่ได้เลยนะ
เออ ใช่
คือทำทำมาให้กินไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ไม่ได้กินไม่ได้ โกรธอีกแฟนทิ้งเออ
เออ
แฟนทิ้งเลยเออ
ล้อเล่นต้องกินได้สิมันต้องได้
อ่ะ ก็มาพบกับครัวคุณติ๋วได้
ชื่อน่าเกลียดอะ
ครัวคุณติ๋ว
เออ
ครัวคุณปิ๋วเออ
ครัว นุปปี้
เออ เออครัวคุณใช่
ครัวนุปปี้ ก็ไม่ดีอยู่ดีอะ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไปนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่เราจะทำในวันนี้ดีกว่า
ค่ะเยอะมาก
เราจะมาทำเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม เราก็ต้องมีช็อกโกแลตพี่ติว
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าของเรานี่จะเป็น
นี่
white chocolate
white chocolate แบบนี้นะ
อ่า
อ
คะนี่
นะคะ
ืม
เป็นเม็ดกลางแบบนี้ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครบอกเอ๊ะซื้อที่ไหน
ซื้อได้
อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านที่เขาขายแบบอุปกรณ์ทำขนมอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบเอ้ยไม่สะดวก เอ้ยต้องไปที่ไหนอะไรยังไง
อืม
แมคโครมีทุกอย่างค่ะมีนะคะ
อ๋อมีทุกอย่าง
นี่ซื้อได้
นุปปี้เคยแบบว่าซื้อของมาทำอาหารเองขนมเองอย่างนี้ไหมคะ
อืม
เออไม่อะค่ะ <laughs>
ไม่
ไม่ใช่
ไม่เคย
ค่อยซื้อ
ไหม
เลย
กินเลยอย่างเดียวใช่ไหม
เออ
ใช
เน้นง่าย
่
เออ วันนี้แหละเดี๋ยวเอาไปทำให้
วันสำคัญไงก็เลยต้อง
เออก็
อ่
ทำให้อื
เลยต้องทำหน่อยอ่า
าใช่
ม
โอเค
อ่ะ มีช็อกโกแลตแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่อไป
ต่อไป อ่าเป็น <laughs> ถือแล้วมันดูน่ากลัวกันไม่รู้นะเป็นยังไงดีอะที่บด
<laughs>
ที่บด
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาเอาไว้ทำเป็นอุปกรณ์ทำขนมแหละบางคนก็เอาไว้รีดแป้งไงให้มันบางใช่ปะแต่ว่าวันนี้เราจะเอามาบดมาบดก็ต้องมีแครกเกอร์นะคะมีที่บดต้องมีแครกเกอร์เราจะมาบดแครกเกอร์
อ่าใช่ อ่าบดขนมปัง ใช่แล้วค่ะ อ่า แล้วอุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นเอาของกินก่อนเนอะ
นะคะ
ก็จะเป็นเนยนะคะ
อ่าโอเค
เนยแช่แข็งแต่วันนี้เราเอามาละลายแล้วนะคะ
อ่าละลายเรียบร้อย
เอาเข้าไมโครเวฟนะคะละลายก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เอามาแค่ปึ๊บหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็อ่ะของกิน
ค่ะ
อ่ะ
สีผสมอาหารนะคะต้องผสมอาหารทานได้นะคะแล้วก็มีหลายสีด้วยกันวันนี้ก็จะทำให้ช็อกโกแลตของเรามีสีสันอ่า
ใช่ ถูกต้องนะคะอ่ะต่อไปเป็นอุปกรณ์ในการทำแล้วนะคะ
โอเค
ก็จะมีนี่ค่ะ หม้อของเรานะคะเป็นหม้อลักษณะแบบนี้
หม้ออันนี้ก็เป็นหม้อเล็กลงมาหน่อยแล้วก็จะมี
หม้อเล็กนะคะแล้วก็หม้อใหญ่
หม้อใหญ่เนี่ยใส่น้ำลงไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาละลายช็อกโกแลต
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะมันต้องใช้อีกอันหนึ่งใช้หม้อนี้เอาไว้ใส่ช็อกโกแลต
ถูกต้อง แล้วก็มีที่ตีไข่ นี่แบบนี้นะคะ
อืม
ที่ตีแป้งตีไข่
อันนี้อะไรคะนุปปี้
บล็อกใส่ค่ะ
บล็อกใส่
อ่า เป็นบล็อกใส่นะคะ
คือจริงๆอาจจะใส่น้ำแข็งอะไรประมาณ
<laughs>
เออใช่
นั้นนะเนาะ
อืม
แล้วก็เลือกมา
เราก็ อืม
ไหนๆก็วาเลนไทน์เราก็เลือกเป็นรูปหัวใจมาอะไร
อืม
ใช่
อย่างงี้ ไม่ใช่เป็น
เอ
แล้ว
รูปแบบ เป็นรูปอื่นไม่เอาไม่
ถูกต้องก็ได้
อืม
เอาเออ
หวานๆมีอะไรอีกคะนุปปี้
ที่ปาดค่ะ
พาย
เออ
พาย
<laughs> สาบายแล้วนะ มันคือพาย แบบว่าแบบเออไว้ปาดปาด
อ่าพาย
ปาด
นุ่งปาดหน้าอะไรแบบนี้
เออ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นอุปกรณ์
อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปอย่างเช่นเป็นถ้วยนะคะเพื่อเราจะเอามาผสมสีกับช็อกโกแลตแล้วก็พวกช้อนต่างๆเอาไว้แบบว่าคนใส่แบบ
อือหือ ใช่
พวกอันนี้นะคะ พวกเศษต่างๆ
ค่ะ แล้วอุปกรณ์ที่สำคัญมากเลยก็ต้องมีเตา
แล้ว อ่า
เตา
ไฟฟ้าของเรานะคะ
เตาไฟฟ้าหรือว่าจริงๆใครมีเตาอะไรที่บ้านก็เตานั้นแหละนะคะ
ใช่ ก็ไม่แนะนำเตาถ่านนะคะ
เพราะอาจจะได้สีดำลง
อาจจะได้สีดำอาจจะได้มีกลิ่น
เป็นเป็น choc chip นะคะนั้นนะคะเราจะ
ใช่อาจจะมีกลิ่นควันนะคะอ่ะ
อ้อลืมอันนี้เราต้องเอาไว้ใส่ไว้บดด้วย
อ่า ใช่
นะคะ
อ่ะ
อืม
โอเคอุปกรณ์เราน่าจะครบแล้วนะคะอ่ะมีนี่ไว้เช็ดหน้าเช็ดตาก็ได้
ครบยังอ่ะ อืม ทิชชู่ ไม่ได้ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
สวย อ่ะก็เช็ดมือทำความสะอาดงี้
เออ อืม
อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยไหมคะอ่ะถ้างั้นพี่ติวเริ่มจากการบดแครก
บด
อ่ะ
เกอร์ของเราก่อนดีกว่านะคะน่าแกะ
นั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกัน
แกะค่ะแกะ
ได้ค่ะ
อ๋อ แกะแกะ
แกะใส่ใส่ซองนี้ค่ะ
โอเค เอาเราเราบดไประยะหนึ่งก่อนดีไหม
อ่ะแกะมันก็ได้
แต่ว่าปุ๊บ อู้ หรือว่าไปทั้งโต๊ะเลยนะคะ
เออท่าไม่ต้องค่ะท่าไม่ต้องท่าไม่ต้อง
มันมันมาก อ่า
โอเค
บดต่อใช่ไหมคะ
อ่าให้
ใช่แล้วก็ค่อยๆบดนะคะ
บดนะคะ
โอเค
นี่นะคะเราก็เริ่มบดให้ละเอียดแล้วนะคะก็คือเราแยกออกมาใส่ถุงพลาสติกไว้
ของพี่โป้ทำอะไรคะ
อันนี้นะ
ยากมากเลย ต้มน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ต้มน้ำรอให้เดือดแล้วก็ชิมว่าอร่อยหรือเปล่า
มันยากมากเลย
ชิมว่าร้อนหรือยังเอายังไม่ร้อน
เหรอคะ
ก็รอรอรอร้อนก่อนนะคะ ฉันแบบฉันชอบการทำอาหารมากเลยตอนเด็กฉันแบบฉันเล่นบ่อยมากฉันพูดเลย
นะคะ
เออฉันแบบ อ่ะ
เอาใบไม้มาบดเป็นสีเขียวอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
สนุกสนาน
ใช่
ดอกไม้
อ่ะอันนี้หนูว่าน่าจะพอได้ละ
อ่าได้แล้วนะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงเนาะ
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว สลับกันเอาของพี่เอาอันนี้ให้พี่ติว
เธอจะไม่ชมที่บดฉันหน่อยเหรอ
น่ารักมากเลยอะค่ะพี่ติวค่ะ
ขอแค่นี้ค่ะ
โอ้ย เหมาะสำหรับครัวคุณติ๋วมากเลยค่ะ
โบเอ้ย
ครัวคุณติ๋วนะคะ
ของก็จะน่ารัก
อ่าบดเสร็จแล้วนะคะถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีเนยแข็งอยู่ก็เอาช่วงนี้ก็เอาไป
อ่า
เข้าเวฟนะคะละลาย อ่ะจากนั้นก็เราก็จะเทใส่ถ้วยนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เราต้องดูนะว่าเนยมันเยอะไปหรือเปล่าอันนี้น่าจะพอดี
อ่า แหงนให้ดูนิดนึง
ประมาณห้าสิบกรัมปะ
หนึ่งร้อยกรัม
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 ใช่ค่ะต่อแครกเกอร์หนึ่งถุงนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะเราจะเสเทลงไปเลยของ
อ๋อ
ค่ะ
ของติวละเอียดยัง
อ่ะ ยังเหรอ นี่ยังเหรอ ที่บดดีไปหน่อย อ่ะคนเลยค่ะ
อ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวขออีกนิดนึง
ใส่พร้อมกันเลยค่ะมันจะดูดมาเลยค่ะมาเลยค่ะเร็วๆเลยค่ะ
อ๋อ
อ่า เอาเลยค่ะเออเออ
นี่มีซาวนะคะ มีซาว
ใช่ค่ะ
ตายละ
เป็นของตัวเอง
ครัวคุณปิ๋ว
ทำตัวไม่ถูก
เอาคนให้เข้ากันนะคะ
อืม
ที่เราใส่เนยเพราะว่าจะทำให้มันแข็งตัวเร็วขึ้นแล้วก็มีรสชาติเค็มนะคะ
เครมเหรอคะ
เค็ม
อ๋อ นี่เป็นเนยเครม
ถ้าอยากให้มันเค็มมากกว่านี้นะคะ คลุกไป กลัวว่าจะกินไม่ได้อะลองไหมคะลองไหมคะลองคลุกดูค่ะ
เอาค่ะ ได้ค่ะ
เออ
ตอนนี้น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำเราจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาที่เราคลุกเสร็จนะคะใส่
ค่ะ
ใส่
แป้น
อ๋อ
อ
พิมพ์
อ่าเดี๋ยว
ครึ่ง
ืม
ให้นกใส่
หนึ่งแล้วแต่จะใส่เออครึ่งเท่าไหร่
แล้วแต่คือเวลาพริกบางอันมันก็จะได้มีเป็นแครกเกอร์อยู่ข้างบนบ้างข้างล่าง
อ่า
อ๋
บ้างใช่ไหม่คะ
ใช
แล้วแต่
อ
อัดให้แน่นนิดหนึ่ง
เอา
ลองดู
สองอันนะ
ใช่ ก็ค่อยๆใช้มือกดไป อย่าลืมนะคะ ก่อนทำอาหารให้ล้างมือให้สะอาดนะคะ
อัดให้แน่นเลยเนาะ
อัดให้แน่นนะคะ
อ่ะ
อ่ะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อือฮะ
จากนั้นเนี่ยน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ จะละลายช็อกโกแลตนะคะ เพื่อเป็นการรอเวลาค่อยๆค่ะ
ค่อยๆใช่ไหมคะ
ค่อยๆเทลงมา
โอ้ค่ะมือเอาไว้ค่ะไม่ต้องละลาย มือนี่ไม่ต้องละลายเลย นุ๊กคะเราแลกที่กันไหมคะ
เห็นน้ำกระเด็นก้อนใหญ่มาก
เม็ดใหญ่นะคะจุดนี้
อ่ะ ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตเราก็ละลายเรียบร้อยแล้ว อยากจะให้เห็นภาพว่ามันน่ากินมาก ก็อยากให้ได้กลิ่นว่ามันหอมมากจริงๆ อ่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เราจะใช้เป็นหน้าช็อกโกแลตสีขาวโดยที่ยังไม่ผสมสี
อืม
น้ำลายกระเด็น <laughs> ไม่ควรเอาอย่าง อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นมานะคะ แล้วก็ตักปาดลงไปเลย อ่ะ เดี๋ยววางให้
เชิญค่ะ
เลยนะคะ
ค่ะสนุปปี้
นวล
ใส่ลงไปเลยป่ะคะ
ได้ อันนั้นเลยก็ได้ แต่ถ้าใส่อันนั้นก็ต้องกดให้มันแน่นๆนะ
อืม
เพราะว่าบางทีจะเกิดฟองอากาศใช่ไหมคะเวลาพลิ่กมา
ใช่ ใช อันนี้เดี๋ยวเราก็เอามาละลายต่อนะคะ เพื่อที่เราจะใช้ผสมสีละคราวนี้ เดี๋ยวขอละลายอีกนิดนึง พี่ติวหยอดสีลงไปแล้วใช่ไหมคะ
ในนี้ค่ะ ตอนนี้เตรียมไว้ก่อนสองสีนะคะ เวลาหยดนะคะ ใครที่ไม่เคยใช้สีเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้ม ลองไปก่อนสักหยดสองหยดอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าสีที่ใส่อาหารเนี่ยก็ไม่ควรจะใส่จัดมาก ไม่งั้นจะดูน่ากลัว
อืม
นะ ไม่งั้นจะดูแบบว่ากินไม่ลง
กินไม่ลง เดี๋ยวให้พี่ติวผสมสี หนูทำสีนี้อีกสีหนึ่ง อ่า อันนี้ก็เราผสมสีเขียวไปแล้วนะคะ
ถ้ายังไม่พอใจเราเพิ่มไปอีกหน่อยเดียว
เออ
ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ
อ่า
จุดนี้ ถ้าจะน้อยขนาดนี้แล้วก็ สมมติว่ามันเยอะ
สมมติว่ามันเยอะอันนี้ได
อ่าได้อ้ยู่ได้อยู่ อ่าโอเคเราก็ผ่านไปสีนึงนะคะ อันต่อไปฟึบอ่ะพัก
ค่ะ
สีฟ้าจะน่ากลัวไปนิดนึง นี่นะคะผลงานของเราสองคนก็ละลายพวกช็อกโกแลตแล้วก็ผสมสีเทเข้าในบล็อกเรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยมันยังไม่เซ็ตตัวเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะเพื่อให้มันแข็งตัวแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูกันว่าแกะออกมาจากบล็อกแล้วจะหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะรอกันแป๊บหนึ่งค่ะ
อืมตอนนี้เราก็ ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะ
Something I cannot believe, nigga, please listen. I myself put most in disbelief. <laughs> Baby, please listen. We can't do na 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 ah na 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 na. You know we started, then we finish. Soon as I pop eyes open, I'm focused on that spinach. See the closest people to me keep my level at a medium. Been knowing them so long, I do not remember meeting them. We back on our feet again. They say what they see in him. Rocky's getting gassed up, head is full of helium. Want to see me crashed up, laying on the median. I have got this mastered. You are all off feet again. We're talking about the clones who is scared to roam from home. Cause home is all they've ever really known. They feel so alone until they find more.
สวัสดีครับ สงกรานต์นะฮะ วันนี้มาถ่ายกับ cheezemag ฝากติดตาม cheezemag เล่มสามด้วยนะครับ
พี่ติวเห็นหมีไหมอ่ะพี่ติวเห็นหมีหนูไหมอ่ะ
โอ้ยนี่ต้องไปตัดแว่นแล้วมันอยู่บนหัวเนี่ยมันอยู่บนหัวหมีเนี่ย
ไม่ใช่ ไหนอะหัวหมี
นี่ไงบนหัวเนี่ยหมี
แสดงว่าพี่ติวเห็นหมีหนูแล้วใช่ปะ
เห็นเห็นหมีมากเลย เต็มเต็มเลยบอย
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเอางี้ถ้าเกิดอยากรู้ว่าหมีทั้งตัวมันอยู่ไหนต้องติดตามในรายการ cheezetvdiy เห็นหมีไหมเนี่ย